นี่คือที่ฉันจะใช้วันนี้ Fenty Beauty นะคะตัดให้ดูแบบขนตาปลอมนะคะ ก็ ดู She's So L A นะคะ Tom Ford นะคะตกแผ่นละประมาณ สิบสอง บาทเองค่ะทุกคนมันคล้ายสีแบบดีมากเลย ราคาดีมากเลย ยาวมากขึ้นเพราะว่า อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจมูก Get ready with me กันค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะกับหน้าสดแบบนี้ ก่อนอื่นจะมาเตรียมผิวกันก่อนเลยนะคะ กับมาสก์ตัวนี้นะคะ เป็นของ KOSE นะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันดีมากเธอ มันมีแผ่นประมาณ ห้าสิบ แผ่น จุกๆ อันนี้คือใช้ไปแบบเยอะมากแล้วนะคะ คือสามารถใช้มาสก์เช้ามาสก์เย็นได้เลย ข้อดีของเขาก็คือหนึ่งนะคะ ไม่แพง นะ ตัวนี้สูตรนี้นะคะ แล้วก็สามารถมาสก์เสร็จแล้วแต่งหน้าได้เลย ไม่ ไม่เหนอะหนะนะ ไม่ได้ทำให้แบบ ผิวของเรามัน เวลาแต่งหน้าเราเป็นขุยอะ เพราะบางทีที่มันชุ่มชื่นเยอะๆมากๆเว่อร์ๆอะ บางทีมันก็จะเป็นขุยเว้ย อันเนี้ยไม่เป็น อะ แบบนี้จ้ะ ป๊าบเขาให้ กลิ่นก็จะมีความกลิ่นธรรมชาติของเขาเอง เขาบอกไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะ แต่มันก็มีในมุมสีและกลิ่น อาจจะธรรมชาติมั้ง เฉลี่ยตกแผ่นละประมาณ สิบสอง บาทเองค่ะทุกคน มันก็เลยแบบว่าไม่แพง แล้วก็เป็นแบบเป็นมาร์คที่ทำให้แบบ maintain ผิวได้ อ่ะ ทำไปครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เห็นไหมมันจะไม่มีความฉ่ำ เท่ากับที่แบบเป็นแผ่นมาร์คแผ่นเดียวค่ะทุกคน แต่ว่า เจ้าตัวเนี้ยพอแบบมาร์คไปต่อเนื่องสักระยะหนึ่งจะรู้สึกเลยค่ะว่า มันจะมีความแบบรูขุมขนกระชับเบียดชิดกันได้นะคะ โดยที่แบบเออปกติเราจะรูขุมขนจะออกกว้างนิดนึงเนอะ พออายุมันจะเข้าแบบ เลขสี่อย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มแบบว่ารูขุมขนกว้างนิดนึง แล้วมันก็จะดูแบบยิ่งดูอายุเยอะ แต่ตัวเนี้ยมันช่วยให้แบบว่าเออรูขุมขนเราอะกระชับมากขึ้น แล้วก็ผิวอะดูไม่แห้งกร้านจนเกินไปค่ะ นี่คือที่ฉันจะใช้วันนี้ อันนี้คือกันแดดนะคะที่เออใช้แล้วรู้สึกตอนแรกอะรู้สึกไม่ชอบ เพราะว่าเราเป็นคนผิวแห้งใช่ป่ะ อันเนี้ยมันจะค่อนข้างมีความแมตต์ แต่ทีเนี้ยพอเราบำรุงผิวที่ชุ่มชื่นมากพอแล้วอะเออมันก็จะไม่ค่อยเป็นคราบ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นคราบเพราะว่าเราแห้งผิวแห้งมาก จะใช้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Bioderma นะคะ เป็น ซี ซี Retouch Mineral นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ ซึ่งเป็นสี Very Light ก็คือ Very Light สมชื่อเลยขาวโพลน ฉะนั้นนะคะ ฉันก็จะมาเบรกความขาวของมันด้วยตัวนี้ค่ะ ตัว Youth Boosting Perfect Skin Foundation นะคะ จาก Charlotte Tilbury อันนี้เป็นสีเบอร์เจ็ด สี Medium ค่ะ ก็จะมีความเข้มขึ้นมา นิดนึงเห็นไหม ก็จะมาผสมมา blend กันให้สีของเขาเนี่ยมันมีความ drop ลงนิดนึง เพื่อจะได้ ไม่วอกเกินไป ก็ผสมกับกันแดดไปเลยจ้ะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้มันแบบว่าเป็นสีที่เข้ากับตัวเรา เข้าตรงไหนก่อน สว่างเชียว ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็กลืนแต่งไปก่อน เดี๋ยวอ่อนเอง เคยลงด้วยมือ ลงด้วยแปรงอะ รู้สึกมันไม่ค่อยรอดด้วย ด้วยผิวของขวัญที่ไม่ได้ผิวมัน ผิวค่อนข้างติดแห้งนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างมีความ matte มันก็เลยทำให้การลงอ่ะจะใช้ ตัวนี้ลงจะเนียนกว่า อันนี้คือผิวที่ลงกับไม่ลง เห็นไหม ถามว่าเราอ่ะเน้นปกปิดแบบว่ากริบไหม ขวัญจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้ากริบมากนะ คือปรับเฉดเขาเรียกว่าเอาเป็นให้มันดูมีความ tone up ก็แล้วกันเนาะ ตัวนี้จะค่อนข้างมีความเป็น matte นิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับสาวผิวมันอยู่นะ แต่ถ้าใครผิวแห้งมากๆอย่างขวัญแนะนำให้บำรุงแบบจัดเต็มแน่นๆให้ผิวฉ่ำไปเลย แล้วถึงจะลงตัวนี้ได้จะได้ไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นคนผิวกลางอย่างขวัญนะคะ ถ้ารู้สึกว่าสีสี Very Light มาแล้วมันสว่างเกิน สว่างกระโดดขนาดนั้นนะคะ ก็เอารองพื้นที่มีความเข้มนิดนึงมา blend แต่รองพื้นเนี่ยแนะนำว่าอย่าใช้เป็น matte กับ matte คู่กันนะ มันจะยิ่งดู crack ใช่ไหมฉะนั้นก็ใช้เป็นแบบที่มันมีความ เขาเรียกว่า dewy ดูดู ความมีความ glow นิดนึง เพราะตัวเนี้ย glow มากผิวฉ่ำมากนะคะ ฉะนั้นพอมาใช้กับความ matte ของตัวเนี้ยมันก็จะมีความแบบพอดีพอดี ถือว่า ผ่านเป็นคู่ที่แบบว่า คู่จิ้นได้ดีมากๆจริงๆสำหรับสองอันนี้นะคะ คิ้วของเราเนี่ยนะคะก็ ใช้อยู่ไม่กี่อย่างนะคะ ก็คือจะใช้ตัวนี้ บอกแล้วมันเร็วมาก มันแบบว่าไม่ได้เช็ดโรย มันคือแป้งทั้งนั้นเลย มันคือเป็นของ SCHWARZKOPF Taft วี สิบสอง Styling Gel เขาเปลี่ยน packaging ไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้เขาเป็นอีกแบบหนึ่งก็ปัดคิ้วขึ้นตั้งไปแบบนี้นะคะ หนึ่งเลยเวลาปัดคิ้วแบบเนี้ย หน้าที่สั้นๆของเราอ่ะ มันจะทำให้มันดูแบบว่า ยาวมากขึ้น เพราะว่าขนคิ้วมันตั้งขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน แต่ถ้า ใครที่แบบขนคิ้วน้อยๆ อาจจะเลี่ยงขั้นตอนนี้ไปก็ได้นะ แต่ถ้าใครแบบมีขนคิ้วพอปัดได้ก็ปัดหรือว่าเขียนเอาก็ได้ แล้วจากนั้นเราก็มาลง แป้งฝุ่น ก็ไม่ได้ใช้เยอะมากนะคะ ปัดแค่บริเวณ กรอบตาหมีแพนด้าของเรา เท่านั้น ทีนี้งานตาของเราวันนี้ด้วยความที่เป็นงาน กลางคืนแบบไม่แน่ใจว่า outdoor หรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่ต้อง smoky มาก อันนี้ลูกค้าซื้อมาฝากนะคะ จากญี่ปุ่นก็เลยเออเอามาใช้สุดท้ายสีแบบดีมากเลย ฉันก็จะใช้เป็นสีออกส้มๆอ่อนๆ ส้มพีชอ่อนๆนะคะ ใช้แปรงแบบนี้นะคะ ที่มันจะมีความแบนๆนิดนึงเห็นปะ แตะสีเดิม ทาขอบตาล่างด้วย อาจจะมีความแบบส้มๆนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปัดสี ที่มีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะ ก็คือสีน้ำตาล ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่ หางตา อ่า ขึ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยเกลี่ยนะ เกลี่ยเข้ามา จากนั้นนะคะก็ ขอกรีด inner liner ข้างใน เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบกรีดขอบตามากเลยอะ รู้เนาะมันดูดุแต่ว่าฉันก็ยังชอบกรีดอยู่ดี ลงคิ้ว ขวัญจะไม่เขียนคิ้วแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นทรงอยู่แล้ว ขวัญก็จะแค่ ถมที่ตามช่องว่างของมัน เห็นไหมให้มันมีสีน้ำตาลน้ำตาลที่เชื่อมกับตานิดนึง จมูก ยังไม่มีดั้งเลย ขอเพิ่มดั้ง ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Tom Ford นะคะ Shade and Illuminate มันจะเป็นแนวแบบว่าเป็นครีมมี่ เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคอนทัวร์ใช่ไหม อันนี้เป็นไฮไลท์ เห็นปะ จะมีความเลื่อมนิดนึง นางจะเป็นสีน้ำตาลที่ไม่ติดส้ม เป็นน้ำตาลเทาที่ถูกต้อง อืม จมูกมาแล้วจ้ะ เมื่อกี้หายใจแทบไม่ออกจมูกบี้มากเลย ตอนนี้คือมีจมูกแล้ว เพิ่มนิดนึง ต่อมานะคะ เราก็จะมาใช้ แต่ละอย่าง ฝุ่นคลักมากเลย Patrick Ta นะคะ จะเป็น บลัชออนแบบเนื้อครีมและแบบฝุ่นนะคะ เดี๋ยวขอจะใช้แบบ ครีมก่อน อันนี้แบบครีม ใช้บ้างเดี๋ยวหมดอายุ ไม่ค่อยได้ใช้เลย ส่วนใหญ่ชอบใช้แบบฝุ่น นี่แต้ม สีออกค่อนข้างจะบ่มแดดนิดนึงค่ะ อันนี้ชื่อสีว่า She So แอล เอ นะคะ จะออกติด ส้ม ขวัญจะเน้นลงบริเวณนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นไป จะพยายามไม่ให้ลงไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าเราจะย้อยนะ เราแบบว่าแก่แล้ว วันนี้นะคะ จะเลือกเป็น โฟร์ ยู ทู นะ สี เบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ Love is Blend นะ ก็จะเป็นแบบสีที่แบบติดทน ราคาดีมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฉันชอบมาก ก็จะทาเป็น ตัวครีมมี่แบบนี้ก่อน หวานหวานเท่านั้นไม่พอค่ะ สีนี้นั้น ดิฉันจะเคลือบด้วยกลอสตัวนี้ต่อ ตัวนี้อ๋อมันเป็นมาสคาร่าที่เป็นคู่แฝดมาสคาร่าเขียว แต่ว่าอันนี้คือมาสคาร่าชมพูนะคะ ที่ เขาทำกับ Eve and Boy นะ จะเป็น Eve and Boy เท่านั้นนะคะ ที่ได้ขาย อืม เวลาขวัญปัดมาสคาร่าให้แบบ ปังเด้งเหมือนติดขนตาก็คือขวัญจะมองกระจกลงต่ำแบบนี้แล้วก็ ค่อยๆ กระยึกกระยึกตรง โคนขนตาขนตาล่างเนี่ยแหละชอบปัดแล้วก็มีความชอบเลอะ ต้องระวังก็ปัด ไล่ลงมา เห็นไหมปัดกับไม่ปัดต่างกันมากนะพอไม่ปัดก็ดูแบบ พอปัดก็อุ้ยดูมีอะไรขึ้นมาแล้วแบบ ปัดให้ดูแบบขนตาปลอมนะคะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอปัดอีกข้างนึงก่อน เก็บงานอีกนิดนึงนะคะด้วย คอนทัวร์จาก Fenty Beauty นะคะ ดูเครื่องสำอางฉันแต่ละชิ้นสิ ความคราบแป้งคราบอะไรต่างๆคือเรียวจริง ไม่มีความเช็ดอะไรใดๆทั้งสิ้น วันนี้น่าจะมีการมัดผมนะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเราไม่รู้เลยอะว่ามันจะ outdoor หรือ indoor คือกลัว ปล่อยผมแล้วแบบ outdoor แล้วลมกระโชกแรงริมแม่น้ำแล้วก็คือหัวเปิดเปิงทุเรศทุลังอีก อันนี้เป็นสี Caramel Cutie ก็ใช้ดีใช้มานานมากแล้วไม่หายไม่หมดสักที แล้วตัวนี้แหละที่ทำให้แบบว่ามันผ่องเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็คือตัว Tom Ford ตัวนี้นะให้เขามีความแบบว่า แต่คืออันเนี้ยมันมีความแบบว่าไอ้นี่เว้ย คือมันไม่แบบกากเพชรจ๋ามันเป็นความแบบ shimmer ที่เป็นแบบมีความ creamy อืม อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจมูกโหนกเนิกต่างๆแบบตายรส นี่ก็ใช้นานมากไม่หมดสักที จากนั้นนะคะเราก็จะเซตด้วยสเปรย์ตัวนี้ล็อกดีมากเป็นของ Y O U นะคะก็ เป็นตัว Makeup Stay Lock Mist นะคะ แต่ว่าพอมันใกล้หมดอะ ฝอยมันไม่ฟุ้งอะฝอยมันเป็นเส้นอะ แต่ก่อนหน้านี้มันดีมากแก อ่ะได้ละ อือหือเห็นไหมคุณนูเล่นฉีดน้ำสงกรานต์ เรียบร้อยเดี๋ยวฉันไปแต่งตัวแล้วก็ทำผมแล้วเดี๋ยวก็ไปงานกันครับผม ใส่สร้อยหวานหวาน ลืมความ glitter ที่ตาฉันจะลงอันนี้นะจ๊ะสีออกแบบว่าแชมเปญอ่อนๆ ทับเข้าไป ที่กลางตาแบบนี้ แทบแทบแทบ เวลากระพริบตาจะได้แบบ อะไรนะคะ แต่ง everyday look ของฉันก็คือจะประมาณนี้แหละ สรุปไปว่าจะจะแต่งไปไหนฉันก็แต่งสภาพนี้อาจจะเปลี่ยนที่สีปากหรือสีตาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็จะแต่งประมาณนี้เพราะว่าหนึ่ง กรีดตาไม่เก่งเพราะว่าเคยกรีดตาแล้วรู้สึกว่า ดูดุดูคมเกินไปคืออันนี้ก็ดูคมแหละแต่ว่าพอกรีดตามันจะมีความชั้น layer ที่หนาขึ้นไปอีกฉันยิ่งดูดุขึ้นไปใหญ่เลยอ่ะอืม ฉะนั้นฉันว่าอันนี้ ได้แล้วแหละ ผมก็จะมัดเรียบๆเอานะคะก็ใช้แบบว่า สเปรย์แว็กของสามีให้มันแบบว่า เรียบๆแป้ๆง่ายนะคะ แล้วก็ ดูดี ไหมนะ ดีมั้ง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่งานกันดีกว่าค่ะ